ไข่ตุ๋นกินหัวอาหารใช่ไหมคะวันนี้ อร่อยไหมลูก ฮะ วันนี้อร่อยสิเนาะ ไข่ตุ๋นกินหัวอาหาร
แซ่บพอละตุน
แซ่บบ่ แซ่บบ่ เอ๊ะ หมอมาหรือเปล่า
นะ
บอกเอ๊ะหมอมาหรือเปล่า ถ้ามันเหมือนมันดูปฏิกิริยาเราด้วยเนาะ หมดแล้วพอแล้วลูกหมดแล้วก็กินน้ำไป มันอร่อยอร่อยใหญ่โตเลยเนาะหัวอาหารน่ะ ไปกินน้ำไป ไปกินน้ำไปกินน้ำน่ะน้ำไปกินน้ำเลยน่ะ น้ำอยู่ไหนเนี่ยไปกินน้ำเลยนี่ก็มีน้ำเนี่ยอันเนี้ยกินไม่ต้องไปกินในห้อง